เพาะปลากระเบนขายหลากหลายสายพันธุ์ หนุ่มจบเกษตรบางเขนนะคะ กลับบ้านเกิดที่จังหวัดตรัง หันมาเพาะเลี้ยงปลากระเบนขาย หลากหลายสายพันธุ์ จากฟาร์มเล็กๆข้างบ้านนะคะ สู่รายได้หลักล้านต่อปี ส่งขายไกลหลายประเทศทั้งในแถบยุโรปและเอเชีย จนผลิตไม่ทันต่อความต้องการของลูกค้า เพราะเน้นสีสันลวดลายที่เป็นลูกผสมนะคะ ทำให้สวยงามแปลกตา ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ นายจิรโรจน์ ดีจุฑามณี อายุ สามสิบสี่ ปี เรียนจบจากคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กรุงเทพนะคะ แต่เบื่อเมืองกรุง เลยกลับบ้านเกิดที่จังหวัดตรัง โดยการใช้พื้นที่ว่างรอบๆบ้านนะคะ ทำเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลากระเบนน้ำจืด หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เช่น โมโตโร่ แบล็คไดมอนด์ ไอบริกไทเกอร์ และอื่นๆ เพราะหลงใหลในลวดลายและสีสันของปลากระเบนนะคะ และความอ่อนช้อยของปลากระเบนขณะที่กำลังว่ายน้ำ โดยได้หัดเลี้ยงปลากระเบนมาตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะคะ เริ่มจากราคาหลักร้อย จนเกิดความชำนาญมากขึ้น ซึ่งปลากระเบนที่เลี้ยงไว้นะคะ อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี เริ่มออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงสิบ ตัว จึงเริ่มมีรายได้ส่งขายหาเงินระหว่างเรียนและเพาะเลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ จนเกิดความผูกพัน จนกระทั่งจบการศึกษา จึงสนใจเพาะเลี้ยงปลากระเบนสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับมีแนวโน้มการส่งออกที่ดีด้วยนะคะ จึงได้ตัดสินใจลงทุนตั้งฟาร์มเพาะเลี้ยง โดยจดทะเบียนกับกรมประมงตามสัญญาไซเตสประเภทสาม อย่างถูกต้องนะคะ โดยทราบว่ามีสำนักงานประมงจังหวัดตรังนะคะ และศูนย์วิจัยและการพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรัง เข้ามาดูแลระบบจัดการอย่างต่อเนื่อง มานานหลายปีแล้วนะคะ สำหรับปลากระเบนอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ขนาดความยาว สี่จุดห้าถึงห้า นิ้ว ขายในราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หกพัน บาท แล้วแต่ลวดลายและสีสันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เป็นตลาดต่างประเทศที่อเมริกา เม็กซิโก เกาหลี เวียดนาม และอินโดนีเซียนะคะ สร้างรายได้นับล้านบาทต่อปีเลยนะคะ โดยในแต่ละปีนะคะ ทราบว่าจะมีลูกปลากระเบนพร้อมขายกว่า หนึ่งร้อย ตัว แต่ส่งขายตลาดต่างประเทศจนหมดเกลี้ยงทุกปีเลยนะคะ ทำให้มีปลากระเบนไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า ซึ่งมีทั้งเลี้ยงไว้ดูเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน และเลี้ยงไว้เพื่อประกวดด้วยนะคะ หรือทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ด้วยนะคะ สำหรับปลากระเบนหนึ่งตัวนะคะ สามารถออกลูกได้ปีละ สามถึงสี่ ครั้ง แต่ละตัวนะคะจะตั้งท้องนาน สามถึงสี่ เดือนครึ่ง ออกลูกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ตัว อาหารนะคะ กินเนื้อปลาหลังเขียว หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และกุ้งฝอยนะคะ แค่มื้อเย็นนะคะ วันละมื้อ มื้อละ สอง กิโลกรัม ต้นทุนน้อย แต่เน้นแหล่งน้ำสะอาด ไม่ผ่านการใช้คลอรีนนะคะ แค่นี้ก็ทำให้ปลากระเบนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และมีสีสันที่สวยงามพร้อมขาย ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง เอฟ บี นายจิรโรจน์ ดีจุฑามณี ปลากระเบนน้ำจืดตรัง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ
คือถอย มันเป็นจังว่าครับแน่นอนผู้ฟองก็โทรเวลาซื้อก็ซื้อฟองกัน เวลาออเดอร์ค่าก็จะมาเรื่อยๆก็จังว่าจังว่าง มันจะสั่ง ไหนวะ เข้มเลย สี่พันห้าพันนี่แล้วเป็นตระกูลนี้ หมูหรือตัวนึงประมาณประมาณนั้นเพอร์เลคือมุกถ้าเรียกเพอร์เลก็เรียกเพอร์เล พวกนี้ข้างกันได้หมดเลย อันนี้เรียก marble เป็นลายหินอ่อน
อันนี้มันสว่างไงสว่าง
เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยสวยแบบเนี้ยแต่พอให้ลูกแล้วไอ้สั้นเลย ตรงโคนหางเลยต้องไล่มา ผมเนี่ยมีมีพิษมาตั้งแต่เด็กเลยครับเกิดมายังไงก็มีพิษเลยแค่ถึงเกือบผมแล้วผมเนาะ ตอนนี้ปลากระเบนส่วนใหญ่หลักๆที่ฟาร์มผมก็คือผลิตโมโตโร่ แล้วก็เป็นพวกตระกูลปลาดำพวกนี้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นโมโตโร่เป็นหลักแล้วก็มีพวกเพอร์เลอย่างเงี้ยตลาดถามว่าตอนนี้มันก็ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือเป็น ลูกค้าก็มีความต้องการเรื่อยๆแต่เป็นปัญหาเราผลิตลูกให้ไม่ทันเพราะว่า
เราส่งขายได้ในประมาณกี่เซนแล้วก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ส่วนใหญ่ล่ะครับที่เน้นก็คือ สี่จุดห้า ขึ้นไปก็คืออายุแรกเกิดปุ๊บหนึ่งเดือนแล้วก็เราเลี้ยงให้ครบหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่งเนี้ย ขนาด สี่จุดห้า นิ้วขึ้นไปที่เราส่งครับแล้วก็ ราคาปลาขึ้นอยู่กับพวกถ้าเป็นธรรมดาโมโตโร่พันถึงพันสองครับถ้าเป็นตระกูลปลาดำก็สี่พัน ห้าพัน หกพันแล้วแต่แล้วแต่ความสวยอันนี้คือจะเป็นปลาคัดเกรดอีกแบบหนึ่งก็คือมันมันจะบอกราคาไม่ได้ถ้าตัวไหนเราสวยมากโดดปุ๊บเราก็เอาไปเป็นประกวดได้เพราะพวกนี้ก็ต่างประเทศเขามีประกวด
แต่ละสายพันธุ์นี้เขาจะใช้เวลาท้องกี่เดือนให้ลูกกี่ตัวคะ
ประมาณประมาณสักสามเดือนสามเดือนถึงสี่เดือนครับประมาณนี้แล้วก็ลูกมันก็มีตั้งแต่ตัวหนึ่งยันสิบตัวเลยขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของแม่ด้วยครับ
แต่ละปีนี้เราจะมีลูกของปลากระเบนสักประมาณกี่ตัวได้คะ
ถ้าในฟาร์มล่ะครับก็ก็เป็นหลักร้อยครับมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแม่ปลาด้วยตอนนั้นคือมันก็ มันก็ประมาณคร่าวๆเพราะว่าเราเรากำหนดอะไรไม่ได้เลย
แต่ละปีนี้ขายหมดไหมคะ
มันยัง ไม่เหลือครับตอนนี้ตู้เกลี้ยงเลยเพิ่งส่งไปล่าสุดเองตอนนี้ก็ รอลูกเขาเกิดอยู่
ตั้งรายได้ต่อปีนี้ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ก็ถ้าทั่วๆไปผมว่าก็ถ้าถ้าหลักที่ผมทำอยู่ก็ประมาณก็ก็น่าจะล้านหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ครับนี่แหละครับตลาดผมก็เป็นทางอเมริกาครับแล้วก็แคเม็กซิโก ไปทางยุโรปก็มีบ้างแล้วก็ ไต้หวันไม่ใช่ไต้หวันเกาหลี นะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็มี